ช่วงนี้หนังไก่บ่ขายเพราะว่าสงสัย บ่ทันแล้วนะ ซื้อ4แถม1นะนี่ มันม่วงวะ อันนี้ซื้อไก่ย่างมาจากวัน หมู่บ้านข้างๆนะ4ไม้แถม1ไม้ เพราะว่า เหลือหาไม้สุดท้าย
โอ้ก็เลยแถม
ก็เลยข่อยเลยเอาข่อยมี40ข่อยว่าข่อยเลยเอาไปเป็นโลด
มันม่วง
มันม่วง
แสบ
ไม้ละ10 บาทด้วยนี่ปื้อแบบอลังการ หยิบไปเลยจ้า ขอกินไม้เดียวเท่านั้นละ <laughs> ซื้อมาแบบอลังการงานสร้าง ไม้ละ10 บาทด้วยมันเป็นโครงบั้นท้ายมันเคยซื้อมาขายอยู่นะแต่ว่าเอามาทอด ส้มตำก็คืออยากได้แต่ว่าหักโอ้กินไก่ย่างดีกว่า เห็นบ่ เจ้า เป็นโครงบั้นท้ายมัน อุ่นๆด้วยนี่ มันเหลือหาไม้สุดท้ายแต่ว่าขอถือเงินไป40 บาทข่อยก็เลยว่าเพิ่นก็เลยแถมให้10 บาท10 บาท นี่มีดากมันพร้อม ซูซี่ลูกยังไม่นอนเหรอ อร่อย เค็มๆ หนังไก่รสสุกเนี่ยเพิ่นบ่ทันขายพี่น้องแต่เพิ่นไปใส่ เนื้อเยอะนะ เบิดไว้เนาะ ตอนนี้ประมาณกี่โมงจะไม่ได้ เขาเที่ยง ซื้อมาแทะเล่น ยังอุ่นๆอยู่เลยนะฮะ เห็นมั้ย เนื้อมัน ข้าวเหนียวหอมๆ ขออนุญาตใส่มือแทะ ไม่หวาน เค็มนิดๆ อร่อย อยู่หมู่บ้านข้างๆ อยู่บ้านม่วง เพิ่นย่างขายยามมื้อแลง ตำบักหุ่งก็อยาก ไก่ย่างก็อยาก ซื้อมากะกินบ่เบิด เนื้อเยอะมาก ยาย่าป่นปลาทู ร่างกาย เนื้อเยอะ มันจะมีตรงที่ หม่องไหนมันเนาะที่มันเป็นแบบ เป็นคือตับนะ เนี่ย เนื้อมันเนี่ย อร่อย 10 บาทโคตรคุ้ม เชื่อไหมเมื่อก่อนผิงอ่ะ ซื้อโครงท้ายแบบนี้แหละ มาชุบแป้งทอดขาย ผิงขายโครงละ15 บาท ก็ยังได้ขาย เพิ่นได้กำไรบ่ ได้อยู่หรอก แต่ว่ากำไรอาจจะน้อย แซ่บ เบิดไม้หนึ่ง เลิศ บ๊ายบาย